สวัสดีครับ คนไทยพูดว่ารถสตาร์ทไม่ติด แล้วชาวต่างชาติล่ะครับ จะพูดว่าอย่างไร พูดคล้ายกัน เพราะว่าสตาร์ทมาจากคำในภาษาอังกฤษนะครับว่า start S T A R T เพียงแต่พวกเราจะออกเสียงว่า start ครับ ไม่ใช่ start start เมื่อเป็นกริยาหมายถึงติดเครื่องยนต์ เช่น start the car ติดเครื่องรถยนต์ start the car หรือ there was a strange noise when I started the car today วันนี้มีเสียงแปลกๆ เมื่อผมสตาร์ทรถ และในกรณีที่รถสตาร์ทไม่ติด ภาษาอังกฤษจะพูดว่า the car won't start the car คือรถ won't ย่อมาจาก will not หรือจะไม่ และ start คือติดเครื่อง พูดตามผมนะครับ the car won't start ถ้าเป็นรถของคุณเองหรือรถของผม ก็จะพูดว่า my car won't start my car won't start ดังนั้นต่อไปนี้ ถ้าฝรั่งวิ่งมาหาคุณด้วยใบหน้าที่แสดงว่า โอ้โห กังวลใจมาก และพูดว่า can you help me my car won't start คุณในฐานะคนไทยที่กำลังพัฒนาความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ คงเข้าใจอย่างดีว่าประโยคดังกล่าว มีความหมายว่าคุณช่วยผมหน่อยได้ไหม รถผมสตาร์ทไม่ติด